ถั่วเหลืองเป็นพืชไร่น้ำมันที่ให้โปรตีนสูง เมล็ดถั่วเหลืองสามารถนำมาสกัดน้ำมัน และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร เช่น น้ำนมถั่วเหลือง เต้าหู้ เต้าเจี้ยว และผลิตภัณฑ์อื่นๆ การปลูกถั่วเหลืองในระบบปลูกพืช ยังเป็นการปรับปรุงดิน และตัดวงจรการระบาดของโรคและแมลงด้วย การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย การให้น้ำ ให้น้ำก่อนปลูก ให้ดินมีความชื้นพอเหมาะก่อนหยอดเมล็ด หรือให้น้ำทันทีหลังปลูก หลังจากนั้นให้น้ำ 7-10 วันต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับความชื้นของดิน ข้อควรระวัง ไม่ควรให้ถั่วเหลืองขาดน้ำในระยะออกดอกและติดฝัก การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 12 24 12 อัตรา 25 กิโลกรัมต่อไร่ หรือใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เมื่อถั่วเหลืองอายุ 15-20 วันหลังงอก โดยโรยข้างแถวและพรวนกลบ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน โทรศัพท์ 025793930 ถึง 1 ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 498 537